ร้านกลางไอดีเรทละ5 บาททุก ราคา สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว โอลิเซ่นะครับมาในสไตล์ ปีกเคลื่อนที่อิสระนะครับหรือ roaming flank นะครับ ร่างนี้ตัน102นะครับถ้ารวม boost แล้วนะครับอันนี้ผมอัพ auto นะ ก็เลยค่าพลังและโค้ดผมไม่มีโค้ดนะก็เลย โอ้ยต่ำนิดหน่อยนะครับ มาครับเจอห้องแล้วครับตอนนี้ก็ เจอกับ ทีมฝ่ายตรงข้ามครับไปครับไปดูกันว่าโอลิเซ่จะบิดเก่งขนาดไหนครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ <laughs> กดติดตามให้ด้วยนะ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ครับเข้ามาในเกมครับ
Welcome to today's match.
เป็นดอร์ทมุนด์พบกับแมนยูไนเต็ดนะครับ มาดอร์ทมุนด์ได้เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อน นี่เปิดมาที่ ตรงนี้ ครับ เคลียร์ไปก่อน ผมชอบนะไอ้ ที่มันปรับใหม่เนี่ยไอ้ AI ช่วยเนี่ยผมว่ามันดีนะ ไม่รู้ทุกคนชอบหรอเนี่ยจะมาตรงเนี้ย นี่ก็เคลียร์ ก็ส่งมาตรงนี้ไง เอาชิปหายเลย ส่งพลาดโอ้โหเรียบร้อย ไอ้เวนส่งพลาดเลย นะครับเราแก้เกมกันใหม่ได้ครับมาที่ กองหน้าที่เมสซี่ไม่ถึงครับตอนนี้ เอกิวฟานไดมาตรงนี้ครับโอลิเซ่เล่นเบิ้ลกับเมสซี่เมสซี่จ่ายให้โอลิเซ่ นี่หันม้วนใหม่ทีบิด curler ไปชนเสาโอ้โห โอ้โหชนเสาแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย ยกมาอีกทีแล้วโขกไปโอ้โหโอลิเซ่ โขกเบาไปหน่อยนะครับ ฝั่งขึ้นเกมมาที่ฝั่งซ้ายนะครับและ กองหลังเรายังโขกได้ไม่ได้ ชงมาตรงนี้หลุดไหมยังไม่เป็นไร
Cap a la dreta per Messi, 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 Messi,
ไปครับ
Messi, Messi.
ตอนนี้แทงมาให้โอลิเซ่ โอลิเซ่วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปแล้ว double touch แล้วปั่นโค้งโอ้โห สวยจัดครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหมันช่างสวยงามมากเลยครับลูกนี้แหม double touch แล้วดิด curler ครับ ไม่นึกว่าจะไม่เข้าแล้วนะครับ โอ้โหถือว่า โอ้โหนี่หล่อเลยนะครับ คู่กับซอนเฮงมินครับผม มาเอียงหลบ double touch ไปแล้วปั่นโค้งๆเข้า สามเหลี่ยมครับผมโอ้โห มาครับ 1-1ครับตีเสมอได้ เดี๋ยว ขึ้นเกมขึ้นมาตรงนี้แล้ว เทนแล้วโอลิเซ่ ไล่บอลตรงนี้ เปิดมาฟานไดโอ้โหกันไม่อยู่ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเมื่อกี้เพิ่ง ตีเสมอตอนนี้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำไปแล้วครับ มีเมสซี่แทงให้โอลิเซ่ มา ม้วนไปหนึ่งทีแล้วโอ้โหเกือบนะเกือบ เสียวเหมือนกันนะน่ะฝั่งนั้นน่ะเสียวะเหมือนกันนะน่ะ โอลิเซ่ เบิ้ลมาที่เมสซี่แทงให้โอลิเซ่ หักหลบมาแล้วบิด curler โอ้โหไปโหบิดไปไหนครับ มึงบิดไปไหนครับโอ้โหอยากถามว่ามึงบิดไปไหนครับไอ้ควาน ครับมาครับขึ้นเกมกันใหม่คือกับโอ้ฟันได้ยังไงครับเอามาโอลิเซ่เล่นเบิ้ลเมสซี่แล้ว ซีรอเติมโอ้โหจะจ่ายพลาดไป ฝั่งนู้นครับเอาแล้วเมสซี่แทงหลอด ม่วงมาแล้วบิด curler เลยครับลูกนี้โอ้โห เอาดิตีเสมอได้เหมือนกันนะน้อง เอาดีน้องดู นี่แล้วหันมานิดหน่อยแล้วบิดเลยนี่ โอ้โห ตัวฟรีที่ดีจุงนะครับ นี้ ไม่รู้ว่าคนอื่นบิดยังไงนะแต่ผมว่ารู้สึกเล่นเข้ามือมากนะครับไว ผิวคมนะครับออกฟาวครับตรงนี้ มาที่ตรงนี้ปึ๊บ เล่นสั้นครับ ฟันได้ พอสโคไล่บอลหน่อยพอสโคไล่บอลหน่อยพอสโค โอ้โห โอเคได้อยู่ครับฟันได้ ขึ้นมาที่ซอนเฮงมินครับจังหวะนี้ไล่มาที่เมสซี่มาที่ออกมาที่โรลิเซ่หักหลบได้แล้วไปครับไปแล้วไปแล้วไปครับไป ไปแล้วบิดโอ้โห เกือบ เอามาครับมาตรงนี้บิด
There will be 3 minutes added time.
ครับขึ้นเกมมาตรงนี้ไม่ได้ครับส่งมาแล้วซอนเฮงมินแย่งมาได้แทงยาว ขึ้นเกมกันต่อที่เทน ส่งยาวๆมาถึงโอ้โหล้ำหน้าไปก่อน ฟานไดโขกมาที่แล้วหมดครึ่งแรกไปครับที่2-2ครับผม มาขึ้นเกมกันต่อครับ ฝั่งผมได้เสีย แล้วเทน แทงมาให้โอลิเซ่ โอลิเซ่วิ่งไปโอลิเซ่ double touch อีกหนึ่งทีแล้วลองปั่นลูกนี้โอ้โห โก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  ลาโซ โหดมากครับโอลิเซ่ดับแล้วบิดเลยครับโอ้โหสามเหลี่ยมอีกแล้ว แหมเก่งจริงๆครับตัวนี้
Minutes is number 5, Olise.
ขึ้นเตะเกมกันต่อได้ซอนฮึงมินจ่ายพลาด ไม่ได้แล้วเคซิโด ยังติดอยู่ครับ มาที่โอลิเซ่อีก โอลิเซ่ยังไงโอลิเซ่โอลิเซ่ม้วนหนึ่งทีแล้วโอลิเซ่ดับบิดโอ้โหติดครับผม มาที่โอลิเซ่อีกรอบหนึ่ง โอลิเซ่วิ่งไปวิ่งไปยาวๆวิ่งไปวิ่งไปกระชากแล้วหันม้วนแล้วบิด curler โอ้โหเซฟเฉยเลยว่ะ โอ้โหเซฟเฉยเลย นี่ครับดูลูกนี้ปุ๊บบิดปุ๊บเซฟ เล่นสั้นๆที่โอลิเซ่แล้วกันนะครับ มาครับ โอลิเซ่เรียกเพื่อนมาครับเรียกเพื่อนมา แล้วจ่ายต่อให้โอลิเซ่โอลิเซ่ลอง double touch แล้วบิด curler โอ้โห ขึ้นเกมฝั่งนี้ดูครับ มาตรงนี้ ไม่มีใครครับ แล้วกองหลังสกัดได้โอ้โหติดครับมาที่ซอนครับซอนจ่ายมาที่ ไปครับเทนจ่ายคืนมาโอ้โห ติดกองหลัง ว่าจะพันโอลิซี่สักหน่อยครับ อ้าวแล้วฟานไดยกมาให้โอลิซี่พลิก โอ้โหไม่ได้ครับสู้ไม่ไหวครับบางจัดแต่เร็วมากครับตัวนี้โอลิเซ่คือบิดพอใช้ได้นะ
Substitution for Borussia Dortmund. Number 8.
ลูกทุ่มฝั่งผมครับส่งให้กองหลังฟานไดส่งให้พอสโค แล้วให้กัสเซโดกัสเซโดให้โอลิเซ่ไม่ถึงครับโอ้โห ที่โกเมสไม่ถึงอีกแล้วครับ เอาแล้วไหลมายังไงหลุดไหมโอ้โหเกือบครับเมื่อกี้เกือบ แล้วประตูเปิดขึ้นมาโอลิเซ่มาจังหวะนี้ส่งให้เมสซี่คืนมา แล้วโอลิเซ่วิ่งโอลิเซ่วิ่งโอลิเซ่โอลิเซ่ยังไงโอลิเซ่บิด curler โอ้โห โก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 ลัสโซโกลัสโซโกลัสโซ โอ้โหคมมากครับลูกนี้แหมโอ้โหมันทำได้ไงฮะ
The goal scorer for Manchester United after 82 minutes is number 5, Olise.
มาที่โอลิเซ่มาอีกครั้งครับมาอีกครั้งยังไงยังไงถึงไหมมาทันไหมฝั่งนู้นยังไงหักหลบไปหนึ่งที แล้วขออนุญาตบิด curler โอ้โหเบาไป มาที่อ้าวแล้วเทนแทงให้โอ้โหไม่ถึงชิปหายละชิปละชิปละ โอเคไคเซโดไหลมาให้โอลิเซ่ไม่ เอาละครับจังหวะนี้จะหมดแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง มาให้คะแนนนะครับผมให้โอลิเซ่ 7.5 นะครับสำหรับสายฟรี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย